อ่ะคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้งานกันนะครับตัวนี้เป็นเกลียว M3 นะมันรูดเราจะตาบเกลียวใหม่เราจะตาบเลยไม่ได้เพราะเนื้ออลูมิเนียมมันหายไปแล้วเรา จะต้องทำการตอกให้อลูมิเนียมแถวแถว รูมันเนี่ยขยายตัวซะก่อน นี่เพื่อที่จะให้มันมีเนื้ออลูมิเนียมตรงเกลียวนะ นี่ตาบเลยไม่ได้ ต้องทำแบบนี้ โอเค ทีนี้เมื่อรูมันเริ่มบีบตัว ก็ตาบเกลียวได้เลย แบบนี้ นี่โอเคเรียบร้อยทีนี้ลองมาขันน็อตดูว่าจะอยู่ไหม ตัวนี้โดนรื้อมาก่อนแล้วเกลียวมันรูดนะเราต้องมาทำการซ่อมก่อนนี่เห็นไหมโอเคเรียบร้อย